สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ ห้าสิบสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีรถยนต์หรูระดับ First Class นะผมเป็นรถผู้บริหารที่หลาย ๆ ท่านนี่ฝันว่าอยากจะครอบครองนะครับผม วันนี้เราอยู่กับคันนี้ Mercedes-Benz S ห้าร้อย E W สองสองสอง นะผมรุ่นย่อย Executive นะฮะ คันนี้เป็นรถสีดำปี สองพันสิบหก เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะผมเป็นรถยนต์หรูที่ต้องบอกเลยว่าขับดีมากๆนะครับ ถึงจะขับดีแต่ก็นั่งสบายโคตรๆ เป็นรถยนต์ที่ไม่ว่าคุณจะขับเอง หรือว่าจะนั่งโดยสาร มันก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆนะครับผมและเครื่องยนต์นี่ขุมพลังจัดจ้านมากๆนะผมอัตราการเร่งศูนย์ถึงร้อยของ S-Class โมเดลนี้เพียงแค่ ห้า วิกว่าๆเท่านั้นเอง ท่านใดที่สนใจนะครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ราคาดีด้วยนะผมเพราะว่าราคาค่าตัวของเขาอยู่เพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคาหายไปค่อนข้างเยอะหายไป หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ท่านใดที่ฝันอยากจะได้วันนี้เรามาให้คุณได้เป็นเจ้าของแล้วนะผม และเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปตามชมสภาพโดยรวมว่าเป็นอย่างไรรถนี่อายุเกือบ เจ็ด ปีแล้ว ตามไปดูกันเลยครับ เรามาดูสภาพภายนอกของเจ้า ดับเบิลยู สองสองสอง S ห้าร้อย อี คันนี้กันก่อนนะฮะ ภายนอกของเขานะผมเรื่องของสีภายนอกที่ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยนะครับ สภาพสวยมาก อันนี้คือสีนี่ยังไม่ได้มีการเก็บงาน ยังไม่ได้มีการเก็บรายละเอียดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เพิ่งจะล้างดูดฝุ่นเท่านั้นเองนะครับผมอาจจะมีเรื่องรอยขนแมว รอยขีดข่วนบางๆ ตรงนี้หยดรางทางให้สิทธิ์ว่าเราจัดการเก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดนะครับผม แต่ภาพรวมณตอนนี้นะครับสภาพสีสวยนะครับเป็นสีดำที่ดูมีเสน่ห์มากนะครับผม ระบบไฟหน้านะผมเป็นระบบ แอล อี ดี Intelligent Light System นะฮะ ระบบไฟหน้าอัจฉริยะของ Mercedes-Benz เขานะผมมีส่วนของไฟ Daytime Running นะผมมีในส่วนของไฟสูงอัตโนมัตินะผมตรงนี้ไว้ใจได้นะครับผมไม่แยงตาชาวบ้านแน่นอนและส่องสว่างได้ไกลมากๆนะครับผมกระจังหน้าเป็นโครเมียมสวยงามนะผมพร้อมโลโก้เบนซ์แบบคลาสสิกนะครับผมอยู่ตรงฝากระโปรงนะฮะโครเมียมก็เงาฉ่ำนะครับผมไม่มีรอยแบบคราบด่างคราบสนิมนะครับผมแล้วก็ไม่มีแบบผุพองอะไรพวกนี้นะครับสภาพสวยเลยนะฮะชายด้านล่างนะครับผมการตกแต่งก็จะมีแบบตกแต่งแบบรุ่น Exclusive นะฮะดูสวยดูพรีเมียมเลยนะครับผมแล้วก็มีการทำเป็นโครเมียมนะครับผมตรงช่องไฟตัดหมอกนะฮะแต่ว่ามันไม่มีไฟตัดหมอกแล้วรุ่นใหม่ๆจะไม่มีแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ตกแต่งมาให้มันดูหรูหรานะครับผมนี่คือด้านหน้านะฮะถัดมาในส่วนของล้อนะครับผมในรุ่น Executive เนี่ยหาข้อมูลได้ค่อนข้างยากมากๆนะครับผมตัวล้อของเขานะผมเป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับเป็นลาย เจ็ด ก้านแบบนี้นะครับผมซึ่งถ้าเป็นรุ่น Exclusive และรุ่น เอ เอ็ม จี นะฮะล้อจะเป็นลาย Multi นะครับเป็นลายแบบซีกเล็กๆ ทีๆเลยนะครับผมแต่ในรุ่นที่เป็น Executive เนี่ยจะเป็น เจ็ด ก้านหนาๆนะครับผมแต่ขนาดเท่ากันนะขนาด สิบเก้า นิ้วเท่ากันนะผมปั๊มเบรกเป็นสีน้ำเงินพร้อมคำว่า Mercedes-Benz นะครับผมเหมือนกันเลยนะผมจานเบรกก็เป็นแบบเจาะรูนะครับผมก็จะเป็นแบบเดียวกันกับตัว Exclusive และตัว เอ เอ็ม จี นะครับดูเท่เลยนะฮะนี่แล้วก็ด้านข้างมีคำว่า Plug-in Hybrid นะผมเพราะว่าเขาเป็น รุ่นไฮบริดที่มีการเสียบปลั๊กชาร์จแบตได้นะครับผมกระจกมองข้างพับไฟฟ้าอัตโนมัติ อันนี้คือเป็นรุ่นปกติอยู่แล้วนะครับผมมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับแต่สิ่งที่ขาดหายไปที่ไม่เหมือนกับรุ่น Exclusive แล้วก็ไม่เหมือนกับรุ่น เอ เอ็ม จี Premium ก็คือไม่มีระบบ Keyless นะครับผมซึ่งปกติแล้วเจ้าของรถก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วนะผมถ้าคุณเป็นมีคนขับรถนะครับผมรถระดับนี้นะฮะคุณไม่ได้ขับเองหรอกนะเอาตรงนะหรือว่าจะขับเองเนี่ยผมว่าออปชันนี้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะผมแต่ก็ประหยัดไปเงินไปได้เยอะเลยนะถ้าเทียบกับตัวที่เป็นท็อปกว่านี้นะก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะผมตัวกุญแจอัจฉริยะไม่มีนะครับผมแต่ก็ยังดีที่เขาให้หลังคา panoramic glass roof มาเหมือนกันนะครับนี่มีหลังคา panoramic glass roof เป็นหลังคากระจกนะครับผมเปิดปิดไฟฟ้ามีม่านบังแดดอะไรให้เสาอากาศ shark fin นะครับผมก็ยังมีให้เหมือนกันนะครับถังฝาน้ำมันอยู่ทางด้านขวานะครับผมนะในส่วนของด้านท้ายนะครับผมนี่ไฟท้ายก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็มีเส้น fiber optic นะครับก็เป็นดีไซน์ของเบนซ์สมัยใหม่นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของกันชนที่มี park sensor นะครับผมมีกล้องมองหลังที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปลายท่อสแตนเลสนะครับผมตกแต่งสวยงามนะครับผมก็มีความหรูหราพรีเมียมนะครับผมก็ระดับรถผู้บริหารแล้ว ในส่วนของออปชันนะครับฝาท้ายของเขาไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะผมแต่มีในส่วนของ soft close ให้นะครับผมฝาท้ายไฟฟ้าไม่มีในรุ่น Executive นะฮะก็เป็นฝาท้ายแบบธรรมดานะผมก็ไม่จำเป็นต้องใช้เนาะเปิดธรรมดาก็ได้นะครับผมนี่แล้วก็พื้นที่การวางของของเจ้าคันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันอาจจะสู้ตัวเบนซินหรือว่าตัวดีเซลไม่ได้นะผมในส่วนของพื้นที่การวางของนะแต่ต้องบอกมันก็ต้องแลกมากับอัตราการเร่งและความประหยัดน้ำมันที่มากกว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ลองลองชั่งใจดูนะผมแต่มันก็วางของได้ระดับหนึ่งนะมันไม่ใช่ว่าวางไม่ได้เลยนะผมมันจะมีแค่ตัวแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งมันจะกินพื้นที่การวางของไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็บอกให้ฟังกันเนาะมีป้ายไฟสามเหลี่ยมสะท้อนแสงนะครับผมมีชุดปฐมพยาบาลให้นะครับผมแล้วก็มีสแตนเลสครอบตรงนี้เอาไว้นะครับเพื่อป้องกันริ้วรอยเวลาเราสไลด์ของเข้าไปนะผมแบบเวลาเราถือถุงกอล์ฟอย่างเงี้ยเนาะมันหนักใช่ไหมเราก็สไลด์เข้าไปปกตินะตรงนี้มันก็จะช่วยส่วนของการ save ริ้วรอยได้นะครับผมนะนี่ก็เป็นฝาท้ายแบบธรรมดานะแต่มี soft close ให้นะปิดเบาๆนะเดี๋ยวมันจะดูดล็อกของเขาเองนะผมไม่ต้องกระแทกตึงนะมันดูไม่หรูหรานะครับผมอ่ะนี่ก็คือในส่วนของภายนอกนะผมเดี๋ยวเราไปดูภายในบอกเลยว่าหรูกว่าภายนอกเยอะมากๆนะผมเป็นรถผู้บริหารที่จะขับเองก็ดีจะนั่งโดยสารก็ได้โคตรดีเลยคันนี้ตามไปดูครับ เรามาดูภายในนะผมของเจ้า เอส ห้าร้อย คันนี้นะฮะก็เป็นรุ่น Plug-in Hybrid นะครับผมด้านในนะครับเปิดประตูเข้ามานี่ก็ได้กลิ่นอายของความหรูนะครับผมระดับ First Class เลยนะครับผมอันนี้คือหน้าด้านหน้านะเดี๋ยวด้านหลังเราตามไปชมกันทีหลังนะครับผมเอาด้านหน้าก่อนเนาะในส่วนของด้านหน้านะผมวัสดุการประกอบต่างๆเนี่ยก็คือเป็นหนังตัดเย็บเดินตะเข็บด้วยด้ายนะครับก็เน้นความพรีเมียมนะฮะแล้วก็งานประกอบตัดเย็บนี่ก็ดูประณีตมากๆนะครับผมดูการเก็บงานต่างๆนี่ทำได้ดีเลยนะฮะแล้วก็มีหน้าจอ wide screen ขนาดยาวนะผมขนาด สิบสองจุดเท่าไหร่เนี่ยแหละสักอย่างนะครับผมประมาณ สิบสอง นิ้วแล้วกันนะฮะสองจอติดต่อกันแบบนี้นะครับผมก็ดูเป็นรถสมัยใหม่นะครับผมมีระบบแผนที่นำทาง นะผมมีในส่วนของระบบตรวจเช็คความผิดปกติของรถนะครับมีให้ครบหมดเลยนะครับในส่วนของน้ำมาตรวัดของฝั่งคนขับนี่ก็แสดงข้อมูลได้อย่างครบถ้วนนะผมทั้งอัตราการเร่งนะผมวัดรอบนะผมข้อมูลอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆ ก็มีให้ครบหมดเลยนะครับหน้าปัดก็ดูคมชัดสวยงาม ในส่วนของพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยปรับไฟฟ้าเป็นแบบ สอง ก้านนะครับเป็นแบบ สอง ก้านแบบนี้นะแล้วก็การตกแต่งก็จะเป็นหนังตัดเย็บหุ้มมานะผมมีคำว่า Mercedes-Benz เป็นแบบอักษรเขียนอยู่ด้านล่างตรงนี้นะผมก็เน้นความพรีเมียมเข้าไปนะครับผมโดยปกติในรุ่นอื่นจะไม่มีเนาะใน S Class เขาจะมีไว้นะครับผมเนี่ยก็เป็น สอง ก้านแบบสุดหรูเลยนะครับมีในส่วนของ Paddle Shift นะครับมี Multi Function นะครับผมมีให้ครบหมดในส่วนของเกียร์อยู่ทางด้านขวานะผมเป็นเกียร์ เจ็ด speed นะครับ เจ็ดG-Tronic Plus เป็นแบบ Direct Select นะครับผมก็ขับได้อย่าง smooth นุ่มนวลนะครับผมที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้าย Cruise Control อยู่ด้านล่างนะผมที่ปรับก้านพวงมาลัยอยู่ทางด้านหลังตรงนี้ ก็เป็นพวงมาลัยที่จับสัมผัสถนัดมือมากๆนะครับผมในการตกแต่งด้านล่างตรงนี้นะผมช่วงช่องแอร์ต่างๆ เป็นแบบทรงกลมนะครับผมขอบก็จะเป็นสแตนเลสสวยงามมากๆเราผมมีนาฬิกาอนาล็อกนะครับผมซึ่ง Mercedes-Benz ต้องมีทุกคันอยู่แล้วนะครับนี่เป็นความคลาสสิกของเขาเลยนะผมแล้วก็เป็นปุ่มปรับแอร์ต่างๆนะผมเป็นแอร์แบบ สี่ โซน ปรับแยกอุณหภูมิแบบ สี่ โซนเลยนะ ถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำ outlet ต่างๆ ก็มีให้ครบหมดนะครับผมนี่มีช่องใส่แผ่นด้านล่างด้วยนะครับผมนะแล้วก็เครื่องเล่นสามารถเชื่อมต่อผ่าน เอ็น เอฟ ซี ได้นะครับผมโทรศัพท์ท่านใดรองรับก็สามารถเอามาแตะแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธกันได้อย่างง่ายดายนะครับมี controller อยู่ตรงแผงคอนโซลกลางตรงนี้นะผมก็จะมี touchpad นะครับผมที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีแบบปุ่มหมุนๆนะผมท่านใดที่ไม่ถนัด touchpad ก็สามารถที่จะหมุนบิดปรับได้นะครับมีระบบแผนที่นำทาง radio media แล้วก็ telephone นะครับผมแล้วก็ตั้งค่าตัวรถ ด้านซ้ายนะครับมีโหมดการขับขี่ให้คุณเลือกนะครับผมมี Eco Plus Eco แล้วก็ Sport นะครับมีให้เลือก สาม โหมดนะฮะแล้วก็ในส่วนของช็อคอัพก็สามารถปรับได้ทั้ง Comfort และ Sport นะครับผมท่านใดที่ชื่นชอบการขับรถนะครับผมคันนี้ก็ตอบโจทย์มากๆ อย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อต้นคลิป คันนี้เนี่ยอัตราการเร่งดีมากศูนย์ถึงร้อยเพียงแค่ ห้าจุดสอง วินาทีเท่านั้นเองนะครับทำได้ไม่เร็วเลยนะผมรถไซส์ขนาดนี้ แต่อัตราการเร่งเขาดีมากๆนะผมก็สามารถที่จะปรับโช้คอัพแบบสปอร์ตได้นะครับผมแล้วก็มีโหมดการขับขี่ในส่วนของระบบไฮบริดนะครับผมก็จะมีให้เลือก สาม โหมดนะครับมีไฮบริดมี E โหมดแล้วก็ E Safe นะครับผมก็สามารถที่จะเลือกการใช้งานได้นะผมแล้วก็มีโหมดชาร์จให้ด้วย ท่านใดที่อยากจะขับแบบเบนซินธรรมดาแล้วก็ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่เก็บเอาไว้ไว้ใช้พรุ่งนี้นะครับผมก็ใช้โหมดชาร์จได้นะครับทางด้านขวานี่ก็จะมีปุ่มเปิดวิทยุเปิดเพิ่มลดเสียงนะครับแล้วก็ยกตัวรถให้สูงขึ้นนะผมกรณีที่เราขับผ่านถนนลูกรัง ต้องการความนุ่มนวลของช่วงล่าง เราสามารถที่จะยกช่วงล่างให้สูงขึ้นนะผมเพื่อเพิ่มการซับแรงสั่นสะเทือนได้นะครับผมตรงนี้เขาก็มีมาให้นะฮะส่วนที่พักแขนนี่ก็เปิดแบบสลับกันซ้ายขวาแบบนี้นะครับผมก็ เน้นความเป็นส่วนตัวมากๆนะผมในส่วนของตัวเบาะนะฮะเบาะนี่เป็นเบาะหนังแท้นะครับผมเจาะรูระบายอากาศมาอย่างหรูหราสวยงามนะครับผมมี memory จดจำสามตำแหน่งนะผมมีในส่วนของพัดลมนะครับพัดลมเป่าที่เบาะนะฮะระบายความร้อนนะครับแล้วก็สามารถที่จะเปิดในส่วนของฮีเตอร์ที่เบาะได้นะครับผมมีทั้งลมเย็นลมร้อนเลยนะในส่วนของเบาะตัวนี้แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งหมดทั้งหัวหมอนนะครับทั้งตัวบีบรัดตุกต่างนานาเนี่ยปรับได้หมดเลยนะครับละเอียดมากๆนะฮะแล้วก็มีที่รองขาก็ปรับได้นะครับก็สามารถที่จะปรับได้ตามสรีระของแต่ละท่านเลยนะผมตัวใหญ่ตัวเล็กก็บอกเลยว่านั่งได้สบายมากๆนะผมไม่มีปัญหาเลยเนาะแล้วก็ยังไม่หมดนะครับยังมีเรื่องของระบบไฟหน้าอัตโนมัตินะครับก็มีให้อยู่ทางด้านขวาสวิตช์กระจกต่างๆนะผมม่านไฟฟ้าด้านหลังก็สามารถควบคุมได้ผ่านในส่วนของสวิตช์ฝั่งคนขับทั้งหมดเลยนะผมคนขับนี่จะควบคุมได้ทั้งหมดเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือหลังคานะครับผมหลังคา panoramic glass roof นี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะฮะแบบนี้ นี่ เป็นหลังคากระจกนะครับผมก็สามารถที่จะปิดนะครับผมเพื่อป้องกันแสงแดดหรือว่าจะเปิดเพื่อรับแสงแดดแล้วก็ระบายอากาศได้แบบนี้นะครับแบบ one click ด้วยกดทีเดียวนะครับผมไม่ต้องกดค้างเอาไว้แบบนี้เลยก็หรูหรามากๆนะครับผมท่านใดที่ชื่นชอบหลังคากระจกหลังคาสลูปนะครับผมไม่ควรพลาดเลยนะนี่ก็คือในส่วนของด้านหน้านะครับผมความหรูหรายังไม่หมดเราไปต่อกันที่ด้านหลังนะครับบอกเลยว่าเด็ดไม่แพ้ด้านหน้าเลยตามเลยครับ เรามาต่อที่ด้านท้ายนะผมก็ต้องบอกเลยว่าด้านท้ายนี่ก็คือเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับผมของ S-Class นะผมเป็นรุ่นใหญ่ของค่ายนะครับคือด้านท้ายเนี่ยความพรีเมียมความหรูหราความเป็นส่วนตัวเนี่ยของเขาจะค่อนข้างสูงมากนะครับผมมีทั้งหลังคากระจกที่สามารถปรับในส่วนของม่านบังแดดแยกจากด้านหน้าได้ด้วยนะปรับแยกกันนะครับผมแล้วก็มีกระจกเอาไว้ดูพวกดวงดาวดูท้องฟ้านะครับผมมีม่านบังแดดที่เราสามารถควบคุมได้เองผ่านสวิตช์กระจกด้านข้างแบบแยกทั้งสองฝั่งซ้ายขวารวมถึงม่านไฟฟ้าด้านหลังด้วยแล้วก็สามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆคนขับเขาก็ไม่ต้องมาวุ่นวายกับเรามากนะครับผมแล้วยังมีหน้าจอเป็นหน้าจอแยกจากด้านหน้านะครับผมก็ตรงนี้ก็เป็นระบบ มัลติมีเดียที่ให้ผู้โดยสารด้านท้ายนะครับผมได้เสพนะครับผมแล้วก็แยกจากด้านหน้าด้วยในส่วนของคอนเทนต์นะผมบางทีเนี่ยคนขับเขาอยากจะดูเรื่องของแผนที่นำทางนะผมด้านท้ายเขาอยากจะดูเรื่องของหนังหรือว่าสิ่งความบันเทิงต่างๆแล้วก็สามารถที่จะแยกได้นะครับแล้วก็มีช่องใส่แผ่นด้านล่างนะฮะเอาไว้ดู entertainment ต่างๆนะผมอุณหภูมิแยกสี่โซนอย่างที่บอกไปนะผมแรงลมก็ยังแยกกันด้วยนะครับแรงลมนี่แยกซ้ายขวาเหมือนกันนะไม่ใช่เฉพาะด้านหน้าเท่านั้นด้านท้ายด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะปรับได้ตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเบาะตัวเบาะของ เอส ห้าร้อย อี เนี่ยนะต้องบอกเลยว่าปรับได้อิสระมากๆเบาะด้านท้ายสามารถปรับพนักพิงปรับเดินหน้าถอยหลังได้นะทำเป็นเล่นคือถ้าท่านใดเนี่ยนะนั่งแล้วรู้สึกว่าเมื่อยอยากจะนอนนะผมในส่วนของฝั่งด้านซ้ายนะครับ มันจะมีอยู่ปุ่มหนึ่งปุ่มปรับนอนนะผมคุณกดค้างเอาไว้เลย เบาะด้านหน้าเขาก็จะเลื่อนไปเองอัตโนมัติแบบนี้นะผมเราก็กดค้างเอาไว้เนี่ยจนกว่าจนกว่ามันจะปรับตำแหน่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยปล่อยนะครับผมมันไม่ใช่เป็นแบบ one click นะครับผมตรงนี้อาจจะเป็นจุดด้อยอย่างหนึ่งนิดนึงนิดเดียวเท่านั้นแหละนะครับผมแต่นอกนั้นบอกเลยว่าสบายมากๆนะครับผมอยากจะดูผมปรับให้ดูนะ คุณดูนะเบาะเนี่ยเขาจะปรับเองอัตโนมัติทุกอย่างนะครับ ด้านหน้าเขาจะเลื่อนไปแบบนี้ เราอาจจะตกใจว่าเอ้ยอย่างนี้เขาจะบังกระจกหรือเปล่ามันไม่บังนะเพราะว่าหัวหมอนเขาก็พับลงนะครับผมนี่แล้วก็ที่รองขาเขาจะปรับขึ้นแบบนี้นะฮะคุณดูนะ นี่แล้วก็จะมีที่รองเท้าให้ด้วยนะครับผมคุณดู นะเห็นปะมีที่รองเท้ายืดออกมานะครับผมอ่าอันนี้ก็คือปรับเสร็จแล้วนะผมก็จะอยู่ในลักษณะนี้จะเป็นการนอนนะครับเป็นการนอนพักผ่อนนะผมเวลาเราเดินทางไกลๆอย่างนี้นะตรงนี้ก็ช่วยให้เราไม่เมื่อยล้าในการเดินทางมากนะครับผมแล้วก็มีช่องวางแก้วนงแก้วน้ำอะไรก็ให้ครบหมดนะผมบังดงบังแดดปิดม่านไฟไฟฟ้าด้านบนมันก็จะเป็นส่วนตัวนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีอย่างหนึ่งของ S Class เอส ห้าร้อย อี คันนี้นะครับผมเนี่ย นี่คือด้านท้าย หรูไหมในราคา สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณได้ขนาดนี้บอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากนะครับผมคุ้มค่ามากๆจริงๆนะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์นะครับแล้วก็โครงสร้างกันต่อว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เดี๋ยวไปปิดท้ายด้วยการทดลองขับนะครับว่าคันนี้ขับเป็นอย่างไรนะผมตามเลยครับ เรามาดูเครื่องยนต์ขุมพลังของเจ้า เอส ห้าร้อย อี คันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าขุมพลังเขาจัดจ้านมากๆเพราะว่าเขาใช้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรเบนซิน วี หก นะครับผมพละกำลังเครื่องยนต์อย่างเดียวนะฮะ สามร้อยสามสิบสาม แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยหกสิบ นิวตันเมตรมาพร้อมกับตัวส่งกำลังมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมที่ให้พละกำลังแยกจากเครื่องยนต์นะฮะ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าแรงบิด สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรเลยถ้าทั้งสองอย่างทำงานร่วมกันก็อยู่ประมาณ สี่ร้อย กว่านะครับผมอัตราการเร่งศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียงแค่ ห้าจุดสอง วินาทีเท่านั้น ตรงนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาสำหรับรถคลาสนี้ขับดีและขับสนุกมากๆ ช่วงล่างก็ดีเป็นช่วงล่าง Airmatic นะผมการขับขี่การซับแรงสั่นสะเทือนบอกเลยว่าไม่เป็นสองรองใคร นั่งโดยสารนี่บอกเลยว่านิ่งๆ ภายในนี่คือไม่กระดิกเลยนะครับเอาแก้วน้ำวางไว้ที่หน้าคอนโซลนะน้ำแค่กระเพื่อมนิดๆนะครับแต่ไม่กระฉอกออกมาดีเลย ช่วงล่างเขาแบบนุ่มสบายมากๆนะครับผมรวมกับภายในที่มีความหรูหรานั่งสบายนะครับผมตรงนี้ก็เลยเป็นจุดขายของเจ้า S Class คันนี้ท่านใดที่อยากจะได้รถระดับ First Class เป็นรถผู้บริหารนะผมไม่ควรพลาดเลยนะผมถัดมาในเรื่องของโครงสร้างนะผมคันนี้เนี่ยมองผิวเผินตอนนี้อาจจะดูโทรมๆนิดนึงอาจจะดูแบบสกปรกไปหน่อยนะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้มีการขัดหรือว่าลงน้ำยาทำความสะอาดอะไรมากนักนะผมเดี๋ยวทางห้างสินว่าเราจัดการคลีนนิ่งให้นะครับผมเดี๋ยวเอาไปเข้าสปานะมันจะสวยมันจะใหม่กว่านี้แน่นอนตอนนี้เนี่ยมันอาจจะมีพวกคราบน้ำฝนนะผมที่เกาะอยู่ตามขอบฝากระโปรงร่องรีดน้ำร่องระบายน้ำอะไรพวกนี้นะผมมันก็เป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะว่าคันนี้มันก็มีการขับลุยฟงลุยฝนมาบ้างนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราจัดการให้เครื่องยนต์ประสิทธิภาพของเขา ยังดีอยู่เครื่องนิ่งๆ ไม่มีสะดุดนะครับ ไม่มีกระอักกระอ่วนขับอัตราการเร่งดีมากๆนะครับผมช่วงลงช่วงล่าง ไม่มีแบบท้ายห้อย ท้ายย้อยนะครับโช้คอัพที่เป็น Airmatic ยังใช้งานได้อย่างสมบูรณ์นะครับผมระบบกงระบบเกียร์อะไรใช้งานได้อย่างสมบูรณ์นะครับผมไม่มีฟ้องโค้ดต่างๆเลยนะคันนี้เนี่ยท่านท่านใดสนใจนะครับแวะมาทดลองขับมาดูสภาพจริงก่อนได้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมสวยนะครับผมเดี๋ยวเราต่อไปเราไปลองขับกันนะครับผมว่าขับเป็นอย่างไรรถ เจ็ด ปีแล้วนะครับตามเลยครับ เราก็มาทดลองขับนะครับเจ้า เอส ห้าร้อย อี นะครับผมคันนี้เป็นรุ่นย่อย Executive นะฮะก็ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้น แต่ว่าประสิทธิภาพในเรื่องของช่วงล่างเครื่องยนต์เกียร์อะไรเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลยนะ ไม่ได้ต่างกับตัว เอ เอ็ม จี Premium หรือว่าตัว Exclusive เลยนะครับผมทุกอย่างคือเหมือนกันหมดต่างกันที่ออปชันปลีกย่อย ซึ่งจริง ๆ แล้วเจ้าของรถเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำนะครับผมเรามาทดลองขับในที่นี้นะผมว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถปี สองพันสิบหก เนาะแน่นอนว่ารถอายุก็เข้า เจ็ด ปีนะครับผมก็เราต้องมีเรื่องของความสึกหรอนะครับประวัติการใช้งานจากเจ้าของเดิมอะไรอย่างนี้นะการดูแลรักษาเจ้าของเก่าอะไรนะมันก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องมาทดลองขับกันนะครับผม ตอนนี้นะฮะเราได้ทดลองขับเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่พรีเมียมและหรูหรามากถึงเราเป็นคนขับเองนะเราก็รู้สึกได้นะครับรู้สึกถึงช่วงล่างที่นุ่มนวลซับแรงสั่นสะเทือนดีห้องโดยสารที่ไม่มีการกระเด็นกระดอนอะไรเลยนะผมนุ่มมากนะผมเพราะว่าใช้ช่วงล่าง Airmatic นั่นเองนะครับช่วงล่างดีมากๆเลยนะนุ่มมากสะดวกสบายแบบ หรูหราแบบรถ S Class อะเนาะมันก็ต้องนุ่มแบบนี้แหละระดับผู้บริหารแล้วนะครับแล้วก็ภายในนะผมการนั่งโดยสารหรือว่านั่งขับเองก็ตามเนี่ยนะตำแหน่งการนั่งต่างๆมันสบายนะครับมันแบบ มันไม่ไม่เมื่อยมันนั่งได้นานนะครับผมเบาะออกแบบมาได้อย่างดีหัวหมอนก็นุ่มนะครับพวงมาลัยการควบคุมรถอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบขับขี่แล้วไม่เมื่อยล้านะครับผม เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปมันหรูหราจริงๆไม่รู้จะอธิบายยังไงนะผมก็อยากจะให้ท่านผู้ชมนะมาลองขับนะครับผมหรือว่ามาลองนั่งดูเพราะรถแบบนี้เนี่ยถ้ามาขับเองมันก็อาจจะยังไงอยู่นะเพราะว่าความหรูหราของเขาไม่ใช่แค่ด้านหน้าเท่านั้นคือด้านท้ายของตัวรถด้วยนะผมการนั่งโดยสารต่างๆนานานี่ต้องบอกเลยว่าทำได้ดีมากๆนะครับก็คันนี้บอกเลยว่าขับดีนะครับอัตราการเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ใช้เวลาเพียงแค่ ห้าจุดสอง วินาทีเท่านั้น ไม่น่าเชื่อ S Class อัตราเร่งดีขนาดนี้เพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์เบนซิน วี หก นะครับผมพละกำลังอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสาม แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับผมบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมว่าคันนี้เป็น Plug-in Hybrid เนาะ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าแรงบิด สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรก็ต้องบอกเลยว่าผมพลังของเขานี่เหลือเฟือจัดจ้านมากๆนะครับเร่งสนุกเลยอะถึงจะขับเองก็เหอะนะมันหรูหราขนาดนี้ขับเองก็สนุกนะครับผมมันเหมือนกับผู้ชายมาดเท่นะแล้วก็แฝงอารมณ์แบดบอยนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยนะครับอันนี้ก็คือคำนิยามของผมเนาะก็จะประมาณนี้นะผมคันนี้บอกเลยว่าน่าสนใจนะผมท่านใดที่งบถึงจัดเลยฮะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้า S ห้าร้อย อี คันนี้ ต้องบอกเลยว่ามันมีความหรูหราพรีเมียมนะผมท่านใดเห็นก็อยากจะได้นะครับ แต่ว่าราคาของเขาฟังนะตอนนี้มันไม่สูงแล้วนะผมตอนออกห้างป้ายแดงเนี่ยราคาเกือบ หก ล้านบาทนะครับแต่ณตอนนี้ในรุ่น Executive นะฮะปี สองพันสิบหก คันนี้ ราคาเพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะผมเป็นรถเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid ขับก็ดีนั่งก็สบาย ยิ่งภายในออปชั่นเขาให้มานี่เนี่ยแบบจัดเต็มเลยนะผมท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะผมเพราะว่าคันนี้เนี่ยเราไม่ได้ขายโดยที่ไม่มีหลังการขาย เรามีในส่วนของการรับประกันเครื่องเกียร์ให้สูงสุดถึง สอง ปีเต็มนะครับ สนใจก็แวะเข้ามาทดลองขับมาดูสภาพจริงก่อนได้นะผมราคานี้บอกเลยว่าราคาดีมากๆนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมกอล์ฟห้าศิริวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้นะผมขึ้นให้ตลอดทั้งคลิปอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ขอตัวเพียงแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ